สวัสดีครับพี่น้องทุกทุกท่านครับ มื้อนี้โชค ชัชวาลครับ นำแนวทางลาวพัฒนามาฝากพี่น้องกันครับ ประจำวันที่ 14 มิถุนายน 2564 ครับ โดนๆ ได้มาเว้ากันทีหนึ่งครับพี่น้อง จักยากหยัง <laughs> ยากนั่นยากนี่ครับ ตามจริงกะ หากว่าได้มาเว้ากันทุกมื้อก็สิเป็นการดีเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ถามข่าวถามคราวกันทุกพื้นที่ทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ สำหรับพี่น้องผู้ที่ติดตามต้องขอบคุณหลายๆ นะครับ ท่านที่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ ท่านที่ติดตามทุกๆ มื้อนะครับ เป็นกำลังใจให้กันเนาะ สำหรับแนวทางของลาวพัฒนาครับ มื้อนี้ให้วิ่งรูด 4 กับ 7 ครับ 44 77 ตัวเน้นครับพี่น้อง ตัวเน้นนี่สิเป็น 41 71 74 75 ตัวกันสิมี 51 54 49 79 46 76 แต่ว่าอันตัวกันนี่เลข 51 นี่ก็ถือว่าเป็นตัวงามอยู่ครับ แต่ว่าก็บ่ควรถิ่มเนาะ 51 ก็ได้ ก็ยังสวยอยู่นะจ๊ะ ให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งครับพี่น้อง เอาไปพิจารณาซอมดูก่อน ทันบ่เนาะนี่เนาะ มื้อนี้ลงสวยโพด ลงช้า นี่ก็ ช่วงที่จะลงนี่ก็จะ 1 ทุ่มอยู่แล้วนะครับ ต่างจังหวัดนี่เพิ่นเอาหกโตเนาะ หกโตหน้า อันสองโตหน้านี่สิเป็นเลขล่าง สองตัวท้ายสิเป็นเลขบนเนาะ สามตัวท้าย จั่งใดก็ตามแต่ครับพี่น้อง ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งครับ มักชอบตัวใดก็ตาม ท่านที่ยังบ่ทันได้มักบ่ทันได้ชอบก็เบิ่ง ซอมเบิ่งไปซะก่อนครับ เดี๋ยวมื้อหลังครับ มื้อหลังนี่พยายามสิลงคลิปล่วงหน้านะครับ ลงคลิปแบบว่า คันเป็นลาวพัฒนานี่ก็พยายามสิลงตั้งแต่บ่ายๆ พุ้นล่ะ สำหรับฮานอย ฮานอยก็สิลงไว้ก่อนคือกัน ช่วงหลังเนี่ย ผมติดภารกิจหลายอย่างครับพี่น้อง ช่วงหลังๆ เนี่ย ก็บ่ได้มาเว้ากัน เพราะว่าคาแต่ยากงานส่วนโตครับ แต่ก็พยายามที่จะมาพูดคุยกัน เดี๋ยวหลังจากนี้แหละครับ หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยผมสิพยายามเว้าทุกๆ มื้อ ขอบคุณพี่น้องทุกท่าน ขอให้ร่ำรวยสู่ผู้สู่คนกันแล้วกันสำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะ เว้าทักทายกันหอมปากหอมคอ โชคดีมีเงินใช้หลายๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเงินมีทองร่ำรวยสู่คน สวัสดีครับ